บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม อัปเดตข้อมูลข่าวสารจากธกส.ออกมายืนยันแล้วก็ชี้แจงในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะ ยืนยันทั้งการจ่ายเงินงวดแรกทั้งมาตรการคู่ขนานดูแลพี่น้องชาวนาธกส.พร้อมจ่ายเงินแน่นอนค่ะ วันนี้เราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้บอกเล่าข่าวดีนะคะ พรุ่งนี้จ่ายเงินค่ะคุณผู้ชมสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวงวดแรก ซึ่งนายสมเกียรติกิมาวหานะคะ รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรก็ออกมาเปิดเผยนะคะ กรณีที่สื่อออนไลน์นำเสนอข่าวราคาข้าวตกต่ำทำให้มีผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างมาก จึงขอเรียนให้ทางรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ตอนนี้เร่งแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน ในส่วนของธกส.ขอเรียนชี้แจงว่าธกส.มีหน้าที่ในการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรตามโครงการประกันรายได้ข้าว รวมถึงการออกมาตรการโครงการคู่ขนานประกอบด้วยสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร ซึ่งรวบรวมจากข้าวสมาชิกที่นำมาแล้วก็แปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าเป็นการดูดซับปริมาณข้าวในเพื่อไม่ให้ข้าวของพี่น้องเกษตรกรราคาตกต่ำนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้แล้วก็ขณะนี้นะคะ โครงการประกันรายได้ข้าวนะคะสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว 5 ชนิดนะคะธกส.เตรียมความพร้อมนัดจ่ายเงินงวดแรกค่ะ แล้วก็โอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรตามแผนการจ่ายในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินธกส.พร้อมจ่ายโครงการประกันรายได้ข้าวปีการผลิต 2564/65 ด้วยวงเงินที่จะจ่ายกว่า 1.3 หมื่นล้านบาท ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว 5 ชนิดนะคะ ซึ่งในส่วนของวันแรกน่ะ 9 พฤศจิกายนนี้นะคะ เกือบ 50,000 ราย เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวที่อยู่ในตำบล ที่อยู่ในอำเภอ ที่อยู่ในสาขาต่างๆ ทั่วประเทศที่แจ้งก่อนวันที่ 15 ตุลาคม 2564 ตามตารางแผนการจ่ายธกส.จ่ายแน่นอนค่ะ ส่วนจะช้าหรือเร็วอย่างไรขึ้นอยู่กับธกส.แต่ละสาขาแต่ละพื้นที่ด้วย แต่ดีเดย์วันแรกคือเขาจะจ่ายวันที่ 9 พฤศจิกายน 2564 นี้แน่นอนค่ะ และในส่วนของใครที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินก็ต้องรอให้ธกส.โอนตรงเข้าบัญชีนะคะ ทั้งนี้ธกส.ออกมายืนยันว่าพร้อมปล่อยสินเชื่อชะลอการขายข้าวด้วยวงเงินกว่า 20,000 ล้านบาทด้วยค่ะ เอาละค่ะในการจ่ายเงินธกส.จะดำเนินการจ่ายเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรโดยตรงนะคะ ภายใน 3 วันทำการ นับจากวันที่ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและชัดเจนออกมาแล้วคือ งวดแรกวันที่ 9 พฤศจิกายน 2564 นี้ค่ะ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรสามารถเข้าไปตรวจสอบการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชันของทางธนาคารธกส. A-Mobile ตลอด 24 ชั่วโมงหรือจะมีข้อความแจ้งเตือนก็สามารถสมัครฟรีที่ Line Official BAAC Family นะคะ และในส่วนของเกษตรกรถ้าจะสอบถามผ่านทางเว็บไซต์ก็เข้าไปที่ http://chongco.inbaac.com ค่ะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกมากล่าวคุณผู้ชมธกส.ออกมาชี้แจงและชัดเจนนะคะงวดแรก 9 พฤศจิกายนนี้หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ค่ะจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ